เจอกันอาหารเช้าอีกแล้วครับมื้อนี้ เป็นบุฟเฟ่ต์นะตักเอาเขา เราพาแต่ชิมกาแฟก่อนไปเอา
ไป
ชิมกาแฟก่อน
ผมมากินกาแฟ กลับไปด้วย
<laughs> เอากาแฟเนี่ย อันนี้ใช้มะนาวเย็นมั้งโอ้เย็นน้ำส้มนี่ก็
ส้มแบบนี้
กาแฟกินบ่เป็นนะ
มันจะคือที่ เฮียเทียนไม่กินน้ำส้มด้วยล่ะ เฮียเทียนไม่กินน้ำส้มเทียน
<laughs> นี่ครับกาแฟนี่เดี๋ยว เนาะ อาจจะเป็นข้าวผัดกะเพราครับ ข้าวผัดกะเพราครับ ข้าวผัดกะเพราอ่ะแต่ ว่านเป็นข้าวผัดไข่มันเป็นข้าวผัดกะเพรา
มีใบกะเพราด้วยใช่ไหม
เออมีเนื้อพร้อมครับมีเนื้อพร้อม เยอะๆครับเยอะๆข้าวผัดกะเพราปุ่นมีส่วนอยู่ฝั่ง นะฟังมีส่วนอุ้ยเฮีย อันนี้ยังมึงเอาเอิ้นยังนี่ ฮอทดอกอยู่บ่ <laughs> เอาสักสองครับมัน
ไข่มันกรอบไง
ไข่มันกรอกไง <laughs> นี่ครับเดๆว่าไข่มันกรอกไงนะครับ
คิดได้ไงอะ
ไข่ดาวต้องเอาแบบว่าซุกครับ ต้องขอสองครับของผม
ไม่เอาไข่นะครับ
โอ้ ซอสพริกครับที่เด็ดของโปรด ต้องซอสมะเขือเทศนำ แต่เปิดเบื้องกันนะเอียง
ร้องเลยว่า
โอ้ข้าวต้มครับผม
โอ้ย ต้มพร้อมครับเปิดไว้เปิดไว้ผักจังหวะนะ
โอ้อย่างเดียวโอ้ยมันเป็นข้าวต้มครับ
<laughs> สดร้อนๆครับ
แม่นครับผม
นี่นะครับข้าวต้มสดร้อนๆ
เดี๋ยวเบิ้ลก็ได้ไม่เป็นไร
นี่ โอเคครับ
โอ้ย
ชิมก่อนครับ สดน้ำร้อนๆครับ แซ่บมาก โรยต้นหอมน้ำน้อยครับพริกไทยน้ำ ล่นล่น
ต้มร้อน ต้มร้อน
ใส่หมดทุกอย่างครับ เตรียมเจียวด้วย ข้าวต้ม โอเคครับ โอ้ เฮีย
มาครับมาผมที่เปิดตัว
เป็นสองเลย
นี่ครับอาหารมื้อนี้
แซ่บดีเด้อ จับรถไฟแบบที่ห้องอยู่แบบ
มันละทีบเลย
กับหลับเท่านะครับ
พาได้กินลาบเผาก้อยปลาซิว
กินกันมา
เห็นมาเนาะครับ เห็นอยู่เห็นอยู่ แซ่บมาก บุฟเฟ่ครับตักเพิ่มได้สบาย
อาจจะเบิ้ลข้าวต้มนะครับ
นี่ครับ ข้าวต้มมาเรียบร้อยแล้ว สดร้อนๆ แซ่บมากข้าวต้ม
เอาบ่นะ
เห็นอยู่ครับเห็นอยู่ นึกว่าบ่เห็นเว้ย เจ้าแก่ตวง
อืม
ยอด เป็นไงผัดกะเพรา
แซ่บอยู่แต่บ่สู้รับก้อยปลาซิวดอกครับ
ครับไข่ดับ
โอ้ยกมากกว่าโตเลย
ไปเลยเหมือนกัน
บอกให้เรานั่งยาวๆเลย
ใส่พริกจักหน่อย ไข่ดาวเขาจะมีแม่พิมพ์เล่นเนาะ
อืม
มีแม่พิมพ์
บอกว่าลงไปหันเล่น
ไปทางไหนก็บ่มากเลย
จิ้มไข่แมงกอกก่อนครับ เดี๋ยวๆมาไข่แมงกอก
เกิดบ่
หืม
เอา แล้วถ้าจะดีเพื่อน
ไปเหรอ
ดี
นี่อยู่บ่
ตั้งที่
สวัสดี
บ่
นี่
จระบีเละอย่างเดียวนมปังไหม
โอ้น้ำปัง
จระบีตาแก่ ยังเขาเอิ้นหยังข้าวโป่งอยู่บ่ ขนมปังข้าวโป่งว่ะ ตัวต่างกันเนาะข้าวโป่งแต่ว่าของเขานุ่มกว่า
เขาทำใส่ไข่เนาะยังไง อุ้ยกลับครับเบิ้ลเลย
ได้เบิ่งมาได้ครับ
เบิ้ลเลยครับ
ไปเอาทิชชู่มาอีกกันนะ ถูกกันหรอ
ในจาน
ไม่ไง
แซ่บมากครับผม จำได้มาก
แล้วก็มี ตอบว่ามีดปาดครับครับ
นั่งเยอะ นานๆกินครับอาหารเช้าครับอยู่บ้านบ่ได้กินอย่างเดียว
โอ้ แซ่บอีหลีตัวนี้
บ่ใส่ตัวอย่างเลยครบทุกอย่างครับ ต้มสดร้อนๆ ของต้องสวมนั่งกินสองคนทั้งนอกพี่สั้น
เขาบ่กินหรอก
มันไม่กินหรอมั้ง เราตื่นสอบอยู่แล้ว
ตื่นแต่ก่อนหมูนชวนเหยื่อก็ว่าลูกเนาะ โอ้ชวนคานูเนาะว่าบ่อยากว่าไปก่อนแล้วว่าซั่นถามอีแหวว่ามันบ่มีโปรโมชันแล้ว โอ้โหดตัว
แซ่บมากครับ
เปลี่ยนแบบขนมปังนะก็หนีบมาหั่นนะเห็นแบบนี้ จับจับจับ เดี๋ยวหนีบ เรียกไปเก็บก่อน เรียกหั่นสเต็กนะ
เบิ่งบรรยากาศครับ แซ่บปะล่ะ
มาครับมาแซ่บดีครับ อาหารเช้าที่แซ่บๆเลย
โอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ